สวัสดีพี่น้องที่รัก พี่น้อง พ่อบอกตรงๆนะ พ่อชอบนักบุญเปาโล ตรงที่ท่าน เป็นนักเลงทางความเชื่อ ดีจัง เป็นนักเลงในการใช้ชีวิตทางความเชื่อดีมาก ท่านเอาอย่างพระเยซูเจ้า เอาอย่างพระเป็นเจ้ามาเต็มๆเลยพี่น้อง พี่น้องถ้าใครอยากจะมีชีวิตที่เป็นนักเลงความเชื่ออย่างนี้นะ เป็นนักเลงชีวิตอย่างนี้แล้วก็ ต้องอย่างนี้เลยพี่น้องเหมือนพระเยซูเจ้า เหมือนนักบุญเปาโลนี่แหละ พี่น้องไปลองพิจารณาดูนะว่า ท่านเหมือนพระเยซูเจ้า และพระเป็นเจ้าตรงไหน เริ่มจากท่านบอกว่า ท่านได้สอนได้เป็นแบบอย่างได้เอาใจใส่ พวกพระสงฆ์ของท่าน ให้เป็นคนดีอย่างที่พระสอน ก็คือภูมิใจในความรักของพระ แล้วก็ไปรักคนอื่นเขา ถ้าชีวิตต้องเจออะไรหรือ เจอใครไม่ดี ก็ให้ไปอดทนเพราะ จะรักชีวิตตัวและรักคนอื่นไว้เสมอ ทำสุดความสามารถเท่าที่ทำได้ และวางใจในพระเมตตาของพระว่า จะยกโทษให้ และ จะทรงประทานสวรรค์ให้ นับแต่ในโลกนี้และตลอดนิรันดรในโลกหน้า จากนั้นท่านก็บอกว่าต่อจากนี้ไปตัวท่านเอง ก็จะไปรับความตายของตัวเอง ตามที่ได้สอน พวกเขาทุกคนอย่างนั้น ท่าน ก็ไปทำชีวิตของท่าน ท่านจะไปทำชีวิตของท่านละ เสร็จแล้วท่านก็ทิ้งท้ายว่า ต่อจากนี้ไป พวกคุณก็ต้องไปทำ ชีวิตของพวกคุณกันเองบ้างแล้ว ต้องไปทำชีวิตของพวกคุณกันเองด้วย และถ้าใครจะทำหรือไม่ทำตามที่ สอนให้นี้ ก็ สุดแล้วแต่พวกคุณ แล้วผลที่สุด จะไม่ได้สวรรค์กันเอง นั่นก็ไม่ใช่เรื่องของท่านที่จะต้องไปรับผิดชอบชีวิตพวกเขากันอีกแล้ว เพราะ ท่านได้ทำในส่วนของท่านที่จะรัก ที่จะสอนพวกเขา ให้รู้จัก รัก ตัวเองอย่างที่พระรักและไปรัก คนอื่นอย่างที่พระสอนให้รักครบถ้วนแล้ว สอนให้แล้วจะทำหรือไม่ทำ มันเรื่องของพวกคุณ กันแล้ว พี่น้องที่รัก พระเป็นเจ้าก็คิดแล้วก็ทำกับเรามนุษย์อย่างนี้ตั้งแต่แรกเหมือนกัน คือสอนเรื่องดีๆให้กับเราแล้ว ต่อจากนั้น มันก็เป็นเรื่องของพวกเราแต่ละคนพี่น้อง ที่จะไปเลือกทางเดินชีวิต ของตัวเอง ผลสุดท้าย เราก็ เลย จะต้องมาเดือดร้อนกันในโลกนี้ไง ต่างคนต่างก็รับผิดชอบ สิ่งที่ตัวเองเลือกกันเอง ไม่ใช่ความผิดของพระ แล้ว จากนั้นพระก็ยังทำต่อไปอีกนิด ตรงที่ก็แสดงให้เห็นว่า ทรงเอาใจใส่เราจริงๆ โดยลงมาตายแทนเรา และเมื่อตายแทนเราให้แล้ว หลังจากนี้นะพี่น้อง ก็จะต้องเป็นเรื่องของตัวเราเองจริงๆแล้วล่ะ เราก็จะต้องไปตัดสินใจเลือกทางเดินชีวิตของเราเอง พระให้โอกาสแล้ว ให้โอกาสเราแล้ว เลือกเองว่าจะทำตามที่พระเยซูเจ้าสอน และให้แบบอย่างไหม และแถม ก็ยังจะมี พระจิตเจ้า คอยดลใจ ช่วยเหลือ อยู่ตลอดอีกด้วย พี่น้องที่รัก นั่นแหละ พระทำให้แค่นั้นก็น่าจะพอแล้ว ต่อจากนี้ไปก็เป็นเรื่องที่คนเราจะต้องไปรับผิดชอบชีวิตตัวเอง ได้แล้ว พระทำเท่าที่จะต้องทำให้แล้ว ถึงได้บอกไงว่าพี่น้อง นี่แหละ นักเลงชีวิตจริงๆนักเลงความเชื่อ ทำอะไรให้คนอื่น เท่าที่ควรจะต้องทำแล้ว เท่าที่ควรจะต้องทำเพราะว่ารักแล้ว ก็ถือว่าจบแล้ว แล้ว ตัวเอง ก็ได้ไปยอมตาย ในส่วนของตัวแล้ว พระเยซูเจ้า ที่เป็นพระ ได้ไปยอมตายของพระองค์แล้ว ได้ไปยอมตายของพระแล้ว ต่อไปนี้ ก็ต้องปล่อยให้คนอื่น ไปรับผิดชอบตัวเขาเองแล้ว ไม่ต้องไปรู้สึกผิดอีกต่อไปแล้วว่า พระไม่ได้รักเขา เท่าที่ควร เป็น ตัวเขาเองแล้ว ต่อไปนี้ เป็นตัวเขาเองแล้ว ที่จะต้องจัดการตัวเขาเอง ไม่มีใคร ไปรับผิดชอบ ชีวิตเขาอีกแล้ว ไม่มีใครจะต้อง ไปรับชีวิตเขาอีกต่อไปแล้วพี่น้อง พี่น้องที่รัก ถ้าพี่น้องรักใครอย่างที่นักบุญเปาโล พระเยซูเจ้าและพระเป็นเจ้าเป็นตัวอย่างความรักอย่างนี้แล้ว ก็ขอให้พี่น้องไม่ต้องไปสนใจอะไรอีกต่อไปแล้ว ไม่ต้องไปสนใจอะไรในตัวเขา อีกต่อไปแล้ว ถ้าคนที่พี่น้องอยู่ด้วย คนที่พี่น้องจะรับผิดชอบจะต้องรับผิดชอบชีวิตเขา จะยังไม่ตัดสินใจด้วยตัวเขาเองว่าจะเลือกทางเดินชีวิตอย่างไรดี เขาจะยังทำตัวอ้อแออ้อแอไม่เป็นโลเป็นพาย จะดื้อ จะเครียดไม่เข้าเรื่อง จะยังโง่ ยอมให้ปัญหามันมาสุมหัวทำให้รักไม่เป็นสักที มันก็เป็นเรื่องของเขาแล้วพี่น้อง พี่น้องอย่าได้ไปวุ่นวายใจอะไรอีกทั้งนั้นว่า เรายัง ทำดีกับเขาไม่พอ ไม่ต้องแล้วพี่น้อง พี่น้องต้องปล่อยวาง มองดูมัน ตาย ด้วยตัวของมันเอง ให้มันลำบากสุดๆ แล้ว ถ้ามันโชคดี มันก็จะคิดได้จากตรงนั้น คิดได้เอง จากตรง นั้น ที่มัน ลำบาก สุดๆ เพราะความโง่ของมัน นั่นแหละ ถ้ามันไม่ลำบากสุดๆมันคิดไม่ได้พี่น้อง เราต้องทนดู มันลำบาก ถึง แม้ ใจเรา จะขาดก็ตาม ที่เห็นมันลำบาก แต่เราก็ต้องอดทน ฝืนใจ มองดูมัน ที่เรารัก อย่าได้เข้าไปช่วยมัน เป็นอันขาด เพราะ เรา จะ ไม่ทำให้มันเรียนรู้อะไรเลย เราจะเป็น คนขัดขวาง สวรรค์ สำหรับมัน จงรู้ตัวไว้ ให้พี่น้องอยู่นิ่งๆรอดูเขาไป มีใจให้เขาเหมือนที่นักบุญเปาโล พระเยซูเจ้า พระเป็นเจ้า มีใจเฝ้ารอเอาใจช่วย คนเหล่านั้นกันเถิด เห็นไหม ว่าพระ ดูเรา ลำบาก แทบตาย โดยไม่ ช่วยอะไรเลย ไม่ช่วยอะไรอย่างผิดๆเลย นั่นแหละ เราก็ต้อง ไม่ไปทำอะไรมากกว่านั้นอีกแล้วเหมือนกัน เป็นพ่อแม่ก็ ให้อยู่นิ่งๆดูลูกเติบโตเป็นตัวของตัวเองต่อไป ไม่ต้องไปสอนอะไรมากกว่านั้นอีกแล้ว สอนมาพอแล้ว เป็นครูเป็นพี่เป็นเพื่อนเป็นหัวหน้าเป็นผู้ใหญ่เป็นอะไรก็แล้วแต่ ใครไปอยู่ในสังคมไหนก็แล้วแต่ แล้วอยากจะเป็นคนที่ดีต่อสังคมนั้นจริงๆเป็นคนที่รักและหวังดีต่อสังคมนั้นจริงๆคิดอยากจะเป็นนักเลงชีวิตนักเลงความเชื่อ ก็ให้ดูแบบอย่างนักบุญเปาโลพระเยซูเจ้าและพระเป็นเจ้าอย่างนี้นี่แหละ คูลสุดๆพี่น้อง เท่สุดๆ กรุณาอย่าได้เข้าไปวุ่นวายแทรกแซงอะไรทั้งนั้นเลย ต้องรู้จักนิ่งๆฟังพี่น้องเขาทะเลาะกัน ฟังคนในสังคมนั้นทะเลาะกัน ทนคนไม่ดีเขาเอาเปรียบทำร้ายคนอื่น และมองดูอีกฝ่ายหนึ่งเขาตอบโต้เอาคืนอย่างไรกันไปด้วยอาการสงบ มองดูอีกฝ่ายหนึ่งว่าเขาจะตอบโต้เอาคืนอย่างไรกันไป ด้วยอาการสงบ ปล่อยให้พี่น้องเขาเรียนรู้ที่จะฝึกความรักอย่างที่เราพร่ำสอนเขามามากมายพอแล้วไป ถึงเวลาที่พวกเขาจะต้องเอาความรู้ที่รับจากเราเนี่ย ไปปรับใช้กันเองแล้ว ไม่ใช่ ไปจูงมือ เขาทำตลอด เขาให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้ตลอด เขาไม่ใช่เด็กแล้ว เขาโตแล้ว ต่อไปนี้ เขาจะต้องรู้ว่า เขาจะต้องตายอย่างที่พระสอนอย่างไร ถ้าเขายังไม่เรียนรู้นะพี่น้อง และถ้าเขายังไม่เรียนรู้ เขาก็จะต้องยอมรับความทุกข์ จากการที่ไม่มีพระพรของพระ ในชีวิตของเขาไป เขาจะว้าวุ่นใจไม่มีความสงบในชีวิตของเขาอย่างนั้นไปเรื่อย จนกว่า เขาจะเรียนรู้ที่จะแสวงหาพระ ในชีวิตของเขาเอง หาให้เจอ ว่าพระ อยู่ตรงไหนกันแน่ เรา จะไปทำให้เขาตลอดไปไม่ได้พี่น้อง เขาต้องทำของเขาเองเท่านั้น ส่วนเรา เราต้องทำตัวเหมือนพ่อแม่ ที่ไม่ไปโอ๋ลูกตลอดเวลา บางที ก็ต้องฝืนใจมองดูลูกเจ็บ บางที และบางที เราก็ต้องเป็นคนที่ทำร้ายลูกด้วยความหวังดีเองด้วยซ้ำ คือไม่เป็นคนที่ง่ายสำหรับลูก เราต้องดุ ต้องเคร่ง ต้องไม่ตามใจ ต้องแข็ง ต้องไม่ยอม ต้องปราม ต้องเตือน ถ้าเตือนไม่ได้ ก็ใช้วิธีไม่พูดด้วย ไม่ให้ความใกล้ชิด ต้องไม่อะไรก็ได้ ต้องทำให้ลูกเครียดบ้าง ต้องทำให้ลูกเครียดเสียบ้าง แต่ไม่ใช่เพราะเราเอาแต่ใจเรา แต่เพราะเราจะฝึกให้ลูกได้ดี หรือจะเรียกว่าดัดนิสัยก็ได้ หรือจะถึงขั้นดัดสันดานก็ต้องทำ ทำเพื่อเขา อย่าไปยอมลูก หรืออย่าไปยอมใครในสังคม เพราะกลัวว่าเขาจะไม่รักเรา เราต้องไม่ห่วงตัวเองอย่างนั้นพี่น้อง แล้วทำให้ลูกหรือคนอื่นเสียคน ไม่รู้ว่าการจะต้องรักอย่างพระมันต้องลำบากอย่างนี้ คือคนดีๆหรือการจะได้สวรรค์นั้น คนดีหรือสวรรค์ เขาจะไม่มาตามใจคุณนะพี่น้อง ถ้าคุณเป็นคนใช้ไม่ได้ จะเอาแต่ใจอย่างนี้ล่ะก็ ชีวิตก็จะต้องลำบาก จะต้องยาก สวรรค์ ต้องยาก เราต้องทำให้เขารู้อย่างนี้ เพราะถ้าเราไม่ทำ แล้วใครจะทำพี่น้อง จะรอให้เขาไปเจอความหายนะ ในอนาคตหรือไงล่ะ สังคมมันถึงได้แย่ลงแย่ลงอย่างนี้นี่ไงพี่น้อง คนรักจริงต้องรักให้ได้อย่างนี้ รักอย่างไม่ตามใจ ถึงจะเรียกว่ารัก ไม่อย่างนั้นก็เรียกว่าไม่รักจริง รักโง่โง่ เพราะฉะนั้น คันปากแค่ไหน คันมือแค่ไหน คันปากแค่ไหนก็อย่าเพิ่งพูด คันมือแค่ไหนก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรทั้งสิ้น ดูพระเป็นตัวอย่างเข้าไว้นะพี่น้อง นั่นแหละ วิธีรักที่ดีที่สุด แต่ก็ช่างทำยากเหลือเกิน พ่อขอพระอวยพรนะพี่น้องนะ